ผมอยู่ชั้นสองนะครับเพื่อนๆ เป็นโรงแรมที่ เอ่อไม่มีลิฟต์นะครับ มีทั้งหมดสามชั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในห้องพักกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มิตรรักแฟนชมครับ หัวใจมีตีน Ontheway วันนี้ครับ จะมารีวิวโรงแรม หกสิบเอ็ด นะครับ หรือว่า หกสิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ โรงแรมนั้นอยู่ที่ซอยสุขาอุปถัมภ์สิบเอ็ด นะครับ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ ห้องนี้ราคา ห้าร้อย บาทนะครับ เป็นห้องพักที่ ไม่มีอาหารเช้าครับ มีกาแฟ ให้รับประทานตอนเช้านะครับ เดี๋ยวไปรับชมห้องกันครับ ห้องนี้ราคา ห้าร้อย บาทนะครับ มีอะไรบ้างครับเพื่อนๆ ก็ จะเป็นห้องที่สไตล์คลาสสิกหน่อยนะครับ คล้ายๆโมเดิร์นอะไรประมาณนั้นนะฮะ มีเคาน์เตอร์นะครับ มีโต๊ะเก้าอี้ มีโคมไฟให้อ่านหนังสือด้วยนะครับ มีตู้เย็นนะครับ ในตู้เย็นนั้นมีขวดน้ำน้ำเปล่าให้สองขวดนะครับ เปิดดูก็ได้นะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกเนี่ยครับ คริสตัลยี่ห้อน้ำนะครับ กระจกเนี่ยครับโมเดิร์นนะครับ ไม่มีตู้นะครับ กระจกก็จะวางไว้อย่างนี้หน้าห้องน้ำนะครับ เสื้อผ้าก็แขวนตรงนี้ครับ ไม่มีตู้ก็ แขกก็จะไม่ลืม ของนะครับ ส่วนมากแล้วมาพักโรงแรมก็จะลืมของไว้ในตู้เสื้อผ้านะครับ ดูไม่ละเอียด นี่ฮะห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับ เครื่องทำน้ำอุ่น นะครับ อ่างล้างหน้า เล็กกระทัดรัดครับ ก็ดูโรงแรมโล่งสะอาดดีนะครับ มุมนี้ครับข้างๆข้างๆโรงแรมเป็นบ้านคนนะครับ แล้วก็ในซอย อุปถัมภ์สิบเอ็ดนะครับ มีร้านอาหารเยอะอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ข้างๆโรงแรมก็มีร้านกาแฟแอมพุสนะครับ เตียงนอนประมาณนี้ครับ บนหัวเตียงมี เนี่ยครับที่วางของนะครับ ไฟในห้องไม่สว่างนะครับ เป็นแบบสลัวสลัวครับผม โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมที่ ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับ พักผ่อนก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ